สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ไพโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นฝันคักแล้วพี่น้อง ฝันได้คักได้แน่ เพิ่นฝันได้หยังก็ลองไปติดตามความฝันของแม่ไพด่วนๆ กันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่ไพเนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางแม่ไพเพิ่นก็ฝัน มีฝันวานเนาะ กับฝันมื้อนี้มาตามอีกทีหนึ่งโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยเพิ่นจะมักเข้าโค้งสุดท้ายเด้นะครับ
มักแม่นมื้อสุดท้ายของยายไพ
ก็เลยสิมาตามเนาะ เอาแม่ไพ
จ้า
กินไปข้าวแต่น้ำแต่เช้ามาแต่เช้าเพิ่นน่ะ
กินอิ่มแล้วข้าว
อิ่มแล้วบ่ ได้หยังกินมื้อนี้
ต้มไก่
ปาด จ่งไว้ถ่าวะล่ะ
จ่งไว้อยู่
เดี๋ยวห่อคืออยู่
ไปทางเมีย
ห่อใส่เลย ห่อใส่ถุงเลยนะ
ห่อใส่ถุง
แม่น
ถ้าลูกชายถ่ายกินข้าวอยู่ <laughs> ต้มไก่ก็อย่างนั้นอยู่แล้วเนาะนั่นติ
ต้มไก่
ค่ะ
ใส่ยอดบ่ล่ะ ใส่ยอดไหมบ่
ใส่
ใส่เดี๋ยว โอ้ คัก
นัวดีปานหยัง
เออ เอาละครับ วันนี้ก็ตามให้งวดก่อนแม่ไพฝันอันใดก็ฝันอัน
ฝันว่า
ผู้เพิ่นใส่เสื้อล้อๆ ใส่สูทบ่
ใส่สูทแล้วมาหยอกอยู่ใต้เล้านั่น
เอาไก่
เอาไก่มาสองตัว ไก่ย่างใส่ถาดพาข้าว มดแดงแดงจ่ายวายอยู่จ่อถาดพาข้าวนั่น เอ้า ผู้ใดเอาไก่มาไว้แต่เหิงนี่ว่าซั่น เพิ่นผลีอยู่ทางก้นเด้ บ่เห็น บัดนี้พอแต่ว่าจั่งซั่นล่ะ เพิ่นเลยย่างออกมา มาหยอกเฮา กับผู้นี้ล่ะเอามาให้ว่าซั่นว่า อันบ่ปลุก ปล่อยให้นอน เกรงใจว่าจั่งซี้ล่ะ มาแล้วมาหยอกเฮา หยอกอันนั้นหยอกอันนี้ มันจกหน้าจกหลังอยู่นี่แหม หยอกเฮาก็เลย อันขอเงินนำเพิ่น ได้เงินมานำบ่ล่ะ เอานี่ 20 บาท ว่าซั่นว่า เอาคือให้น้อยคักแท้ ซั่นดอกว่า บัดมื้อคืนเพิ่นมาอีก มาเพิ่นมานอนนำกันอีหลี ได้นอนนำคัก ก็เลยในใจของแม่ไพก็เลยคิดว่าเลขคันพ่อใหญ่นี่ มันสิเป็น 94 นะ โอ้ มันสิเป็น 64 จั่งซี้นะ ปากก็ลงไปจั่งซี้เนาะ
ว่าไง ว่าไง ในฝันนี่มีหยังกัน
เป็นกันแล้ว เนาะ นอนนำกันเฮียงลองซองเลยล่ะ
นอนเฮียงกัน
นอนเฮียงกันเลย
ได้สวีวีวะ
สวีวี
สวีวี เออ
สำเร็จไข่วะ
เออ สิได้เอาเลยเนาะ
แล้ว
เอาฝันเด้อพี่น้องเด้อนะ
เอา 64 นี่ล่ะ
มันถามอะไรเนาะ ฝันเนาะ
ฝัน
ปากก็ยังว่าไปแต่ 94 เนาะ
เอาก็ได้ลงได้แล้ว 94 นะ ลงได้กัน
ฝันไหม
ลงได้
เออ เจ้าปากเขาบอกก็
เออ 49
64
ฝัน
64 94
เออ
เพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่มื้อคืนเนี่ย
อันมื้อคืนเพิ่นบ่บอก แต่ว่าคันฝันเห็นพ่อใหญ่นี่ มันอยากเป็น 64 เด้
เด้
แม่น มันก็เลยว่า เอ้า สิเอาตัวใดเนาะ อันจังได๋ก็สิเป็น 64 แล้วเลข อันแต่ว่า 65 นี่ก็หมอรวยก็ลงไว้แต่เก่าแล้วเนาะ แม่นบ่
มันงวดก่อนแล้ว 65 จะมานำเด้งวดนี้
ฮะ
จะมา 65 นำเด้
อันก็จังว่านี่ล่ะ ว่านอนนำกันนี่ล่ะ ก็ว่าได้เบิดความไข้กันนี่ล่ะ
บ่ มันเจ้าเคยฝันจังซี่ เจ้ามันออก 65 บ่
65 ผู้ชายนี่มันก็หำเนาะ แม่ญิงก็นั่นเนาะ
เอา แม่ญิงสี่แม่นบ่ หรือจังใด
แม่ญิงสี่อยู่ แต่ว่ามันแห่งอัน
ว่าแม่ไพ่เคยฝันว่าเคยมีหยังกับเพื่อนนี่มันเคยออกตัวไหน
มันความคล้ายกัน มันเคยออก65 แต่ว่าคันเห็นพ่อใหญ่นี่มันก็เป็น
เออก็ว่าซั่นนะ 64อ๋อ
64มันเคยเป็นจั่งซั้น ก็ความมักนี่เลยว่าสิบอกหมอรวยว่า
ว่า
อยากได้64 65นี่ล่ะ
64 65 เนาะเออ94นี่ว่าผิดก็หามดอก
หามันออกมันเว้าดู๋แล้วให้
อ๋อ ฝันใหม่ฝันเก่าเนาะ
เออเขียนไว้บ่
หรือบ่เนี่ยก็เลขเพิ่นให้มันเข้าแล้วก็ได้เพราะ
เขียนไว้บ่ได้นี่
มันสำเร็จแล้วมันเข้าแล้ว
มือนี่แหมว่าสิเขียน64บ่ได้ยังไป94
ค่ะ
94แหมมือนี่แหม
อืม
เฮ้ย
เนาะ
เด้
ว่าง่ายก็
คันฝันเห็นพ่อใหญ่นี่64อีหลีเด้
เด้จำได้เล่นบ่
แม่น จำได้จำได้ตอนหมู่เจ้ามาไทยนี่
อืม
อันตอนข้อยว่า อั่นฝันเห็นป้านางมานั่งนำเพิ่นแต่งตัวหล่อๆใส่สูทนั่นบัดผลท้ายมันออก64นั่นเด้ก็ยังถือกันเด้
อื ม
เก้า
ครับ
นี่ล่ะได้จำคำนี้เลย
มันก็มีสองอย่าง
อืม
สองอย่างวางใดวะเตี้ย
เออ
ก็คืออันฝันแรกอาจจะเข้าก็ได้เพราะมันได้แล้วเข้าแล้ว
สำเร็จ มันได้แล้วเข้าแล้ว
สวีวีวีแล้ว
อุ๊ย
ก็มีพ่อใหญ่หมานได้ยินพ่อใหญ่หมานสิ
อืม
<laughs> เครียด
เออบ่เครียดเป็นดอกพ่อใหญ่นี่แต่
ฝัน
เออ
ความฝันมีแต่เลาสิหัวน่ะ
เพิ่นสิหัวขวัญน่ะความฝันซื่อ
เออฝันซะเนาะอืม
ฝันบ่แม่นเรื่องจริง
จ้า
อืม
เออหมอรวยถูกต้องอีหลีว่ะ
ครับ อันนี้คือฝันแรก
อืม
ฝันแรกเนาะ
ฝันแรก
อันนี้อันเก่า
ฝันเก่าฝันเมื่อวาน
อืม
อันนี้เก่าอันนี้ใหม่
อันนี้ไหม
092 9 9209แม่นถูกต้องแล้วหมอรวย
เอา 20ก็มาอยู่
อืมผมย่านเลขเพิ่นให้มันเขาแล้วเด้อเนี่ยเฮ็ดจังได้วะ20นี่
20
920เพราะว่าบ่ได้มาให้เลขใหม่เด้
อืม
ว่างานนี้มันจะเลขตีเด้ฝันใหม่เนี่ย
อืม
ฟังดีเด้อพี่น้อง
อืม
เลขใหม่นี่เป็นเลขตีเด้นะครับบ่แม่นว่าเพิ่นบอก
แม่นเป็นเลขดีแต่ว่ามานอนนำ
เออ แต่ว่าเพิ่นว่า เคยฝันว่านอนนำนี่มันเคยออกของหาบ่
แม่น
แล้วแต่ว่าฝันในเล่ามันมาออก64
แม่น
ก็ยังไงว่า64 65 94ตัวกัน
แม่น ตรงกัน
โอเคเนาะเข้าใจกันเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
โอเค ถ้าเว้าง่ายๆนี่
เดี๋ยวจะฝาก90บ่ได้ตัดหม้องนี้
เพราะว่ามันไป
อืม
นี่ตัวใดกัน90
จั่งซี้
92 20
อืมเพราะว่าอันเพิ่นให้20ได้มันเพิ่นให้เงิน20บาท
อืม
อืม แต่ว่าเฮาว่าไก่สองตัวเขาเลยตี 920วันนี้ฝันใหม่เนี่ยฝันว่าได้
อืม
อันผู้เก่าเนี่ยผู้เอาไก่มาให้เนี่ยบัดนี้แต่งตัวหล่อๆนี่
อืม
มานอนนำเพิ่นสวีวีวี
ก็มีเลย
<laughs>
ฝันอยู่ฝันกินแต่พ่อใหญ่ไพจ้า
วันที่เพิ่นกินนะ
เฮ้ยฝันได้เบิดคืนคักอีหลี
เอาข้อฝันมันหากันไว้เนาะนะครับเฮาก็ตีกันเป็นฝันใหม่ก็คือ64 94 65แม่ไพ่ว่าเคยฝันแบบนี้ มันเคยออก65แต่ว่าฝันที่เพิ่นมักออก 64นะครับ
อืม
แต่ว่าว่านเพิ่นมาให้นี่เพิ่นให้เงิน20บาท
อืมอืม
เนาะ ก็เอาไก่สองตัวมาใส่ถาดไว้ เป็นไก่ย่างแล้วเนาะก็เลยตี920
อืม มาขอเงินแนวนั้นตกอยู่ในถุงให้บับโลดบ่แม่นเงินไป20บาท
อืม
เอามาให้น้อยแท้ซั้นดอกว่า
ก็ประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
20 920 ก็บ่แน่ว่าเลขฝันแรกอาจจะเข้า หรือฝันใหม่แม่ไพ 64 ก็ 65 94 ก็เป็นไปได้กัน พี่น้องก็ลองตีความฝัน ผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ ซอยกันเนาะนะครับ ก็เป็นแม่ไพเอ้ยเนาะ ประมาณเราก็บ่เครียดบ่ขมดอก บ่ปอก
โอ้ย เรา ความฝันเนาะเพิ่น
ฝันแม่เนาะ
เอ้ย ไปบอกสู่เราฟังติล่ะ
ความฝันแม่
เพิ่นยังฝันอยู่เด้
เด้
เพิ่นสอนข่อยฟังแต่มื้อเช้านี่
เด้
พ่อใหญ่นี่ เพิ่นฝันเอาควายเต็มตารางเฮาพะนะ
เด้ เพิ่นว่าเลขที่ใด เดี๋ยวเอาพ่อใหญ่มัน เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่มันต่างหาก
ค่ะ
เพิ่นจะบ่หลายคลิป
เพิ่นบ่หลายคลิปดอกพ่อใหญ่
แต่ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
26
162 126
126
เออ เนาะ หมู่
หมู่ 9
หมู่ 9 เนาะ ผู้ใดมักก็ซื้อเด้อนะครับ 126 หมู่ 9 พ่อใหญ่มันฝันควายเต็มบ้านเนาะ
แม่น
ครับ ก็บ่เป็นหยัง
ออก
เฮาก็
926
เฮาก็เว้าฟังซื่อ พี่น้องมักก็ซื้อเดี๋ยวต้องเบิ่งคลิปพ่อใหญ่มันต่างหากอีก
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
พ่อใหญ่มันล่ะ
อันนี้เฮาก็
9262 ก็บ่แน่เนาะ
เออ แม่นนี่จ้ะ เขาบ่เป็นหยังดอก เอาคลิปแม่ไพก่อน ต้องค่อยสัมภาษณ์แม่มัน
ค่ะ
เทื่อหนึ่งเนาะ ขอบคุณแม่ไพหลายเด้อที่แบ่งปัน
จ้ะ
ความฝันดีๆ พี่น้องเอฟซีเนาะ บ่หวงบ่แหนเนาะ
ค่ะ
งานเอาได้ก็ให้เนาะ ญาติแต่พี่น้องบ่ได้แม่ไพว่า
ปาดโธ่
สามีก็ป่วยนะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้
คือแต่หมอรวย
ครับ เพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้ แม่ไพไปเฮ็ดงานก็บ่มีคนเบิ่งสามี บ่ไทยก็ได้อดเอาซั่นแล้วว่า
ได้อดเอา
ทรมานเนาะ
พีเอฟซีก็ซื้ออันแนวทายมาให้อยู่ มันก็ลงมาบ่ได้ บ่มีคนจับนะครับ
วันยามใดก็คืนฮอดกัน ดิ่งไปพุ่นอยู่นี่ ถึงบ่พ้อ
หาแต่เช้าเลยเตี้ย
ไปแต่เช้าพุ่นแหม
วันนี้ไข่แตก
ว่าแต่ฝันน่ะเพิ่นดีใจ เพิ่นอยากดิ่งไปเลยเด้ อยากรู้จักไหม
ครับผม เอาแม่ตุ้ยสรุปมันดู สิเว้าเป็นบ่ สวีวี
สวี <laughs> ก็จะว่าสวีสวีซั่นตัวสิว่า
สรุปว่าอันแม่ไพว่าอันเจ้าที่ผู้เก่าผู้หล่อๆ นั่นล่ะมาหาเพิ่น มาหาดอกได้นอนนำกันพุ้นเด้ แม่ไพว่า นอนนำกันคัก มักกันคักเพิ่นว่า <laughs>
อิหยังเฮียงลองซอง
นอนเฮียงกันลองซองเพิ่นว่า ในความฝันเพิ่นฝันอยู่ฝันกินคักเนาะแม่ไพ
แต่ว่าแล้วว่ามีตุ้ยชัวร์คำนี้วะ
อันนี้ก็
เออ
ตีเป็นเลขอีหยังนะ ลาวว่าลาวฝันแบบนี้ ลาวมัก 65 กับ 64 กับ 94 ว่าซั่น หมอรวยตีค่ะ เลขที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ส่วนฝันเก่าเนาะ
ฝันเก่ากับ
ฝันเก่าเขาให้ตีให้ 920 ไก่มาสองตัวใส่ถาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่นจกเงิน 20 ให้เด้อนะครับ ก็ตีเป็น 20 920 ตัดให้ 92 90 แล้วก็ 20 นะครับ เลขเก่าของเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ฝันใหม่ก็คือ 64 65 94 เนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยก็อธิบายให้ฟังแล้วเด้อนะครับ ก็ให้โชคให้หมานนำแม่ไพในงวดนี้ สามตัวแตก สองตัวแตกนะครับ
ค่ะ
เพื่อยกช่องกันครับ ขอบคุณหลายๆ เอานะครับ เอฟซีเพิ่นได้เพิ่นก็บ่แพงดอก
ค่ะ
แม่ไพเราก็เฮ็ดงานบ่ได้ สามีก็ป่วยติดเตียงเนาะ
แม่น
ความฝันก็คือความฝันเด้อนะครับ
ฝันยามใดก็ดิ่งไปขึ้นห้อย
ครับผม เอาให้เอฟซีรวยยกช่องครับ สวัสดีครับ
ย้านมันแม่นไหม
ค่ะ